ต้องยอมรับงี้คุณทักษิณเป็นคนที่สื่อสารนโยบายได้ทรงพลังมากๆชัดเจนมากๆการที่หลายคนไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแสดงว่าเขาสื่อสารได้อย่างชัดเจนถูกป่ะ
อืม แสดงว่าคุณวิโรจน์ยอมรับใช่ไหมว่าวันนั้นเนี่ยตัวเองที่ฟังอยู่รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยทักษิณของจริงกลับมาแล้ว
vision ทักษิณ
ผมอ้าวโหผมผมวางผมต้องถอดหมวกแล้วแล้วความเป็นพรรคประชาชนออกแล้วฟังเพราะอย่าลืมว่าผมคือแฟนคลับเพื่อไทยเดิมนะ
อ่าความเป็นประชาชนก่อนนะ โอเค เออ อ่า
อืม
ถูกไหมผมฟัง
อันนี้เดี๋ยวทัวร์ลงอีกแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วผมเป็นแฟนคลับใครไม่ได้เลย
เออ
เอางี้เอางี้
โอเค
คือต้องยอมรับนะวันนั้นเนี่ยผมฟังคุณทักษิณหนึ่งคือเป็นคนที่สื่อสารนโยบายได้ทรงพลัง
อืม
ผมว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนโยบาย negative income tax ก็เป็นนโยบายของเพื่อไทย
เออ อืม
อืม
เก้าสิบเช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีคุณเศรษฐาก็เคยพูดถูกไหม
ใช่ใช่
หลาย
ที่แง้มาหมดแล้ว
หลายนโยบายไม่ใช่ของใหม่ถูกไหมแต่เปลี่ยนผู้สื่อสารเท่านั้นเอง
มันความเปลี่ยนเลยนะ
รถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยเออ
แต่ปรากฏว่า พลังหรือรถรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเห็นไหม
เออ
ถูกไหมฮะแต่คุณทักษิณเนี่ย สามารถสื่อสารให้เห็นถึงวิธีการว่าจะทำยังไงถูกปะจะแก้หนี้ครัวเรือนยังไง
อืม อ่า
ถูกไหมหรือรถไฟฟ้าจะยี่สิบบาทตลอดสายทำได้ยังไงคือซื้อสับเวนคืนซื้อสัมปทานคืนเลย
ชวนให้คน เออ
ถูกไหมเราเห็นวิธีการทำของเขาและถามว่าทำไมคนถึงเชื่อเพราะคุณทักษิณเคยทำอะไรที่ท้าทายได้สำเร็จมาแล้ว ทั้งสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือกรณีคุณยิ่งลักษณ์ก็จำสโลแกนไหม
โอท็อปใช่ไหม
ทักษิณคิด
เพื่อไทยทำ
เพื่อไทยทำจำได้ไหมครับก็คือคุณยิ่งลักษณ์ทำแทนคุณทักษิณนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยพอปะยี่ห้อทักษิณปุ๊บนายทุนนักลงทุนก็เชื่อมั่นนะถึงขั้นมาทักทายสวัสดีกันถูกไหมฮะวันนั้นแสดงว่าอะไรฮะ โหกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็เลือกฉัน
อืม
นายทุนก็เลือกฉัน
เลือกฉัน
ข้าราชการ
ต้องเลือกนะ
คุณจะรักหรือไม่รักจงทำงานให้ฉัน
อืม
ถูกไหม คือคุณทักษิณยิงนำไป สามเม็ดแล้วนะ
อืม